MTech ชัดชัวร์ โพลิแซดของแท้ แต่หลังจากที่เรามีแรงบันดาลใจโอเคมีบาดแผลแล้วเนี่ยบางคนนะคะจะขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง
ครับ
ที่จะไปถึงจุดที่เขาประสบความสำเร็จอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เขาตรวจสอบเหมือนกันค่ะอาจารย์คะ
อืม ใช่ครับพอเรามีแรงบันดาลใจเชื่อไหมว่ามันกี่คนล่ะที่ แล้วมีแรงขับ และอาจจะเป็นเรื่องดูถูกเรื่องอะไรเงี้ยนะครับกี่คนล่ะที่สามารถที่จะขับไปให้มันถึงเป้า
ค่ะ อืมอืม อืมฮึ
ผมก็คิดว่ามี100คนที่เกิดอย่างนี้เหมือนผอ.พรชัยเหมือนอย่างที่บอกกันแต่พอไปสักพักหนึ่งสักวันแรกก็แรง
ค่ะ ค่ะ
วันที่สองก็ค่อย
ผ่อยผ่อน
<laughs> จนสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนคลื่นเนี่ยก็ค่อยซัดหายจากฝั่งก็หายไปเหมือนกันเนี่ยเรื่องความเชื่อมั่นเนี่ยก็คือถ้ามีนอกจากแรงขับ
เออเออ ค่ะค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยขาดความเชื่อมั่นเพราะอะไรเพราะเราพอเราไปสักพักหนึ่งเราไอ้สิ่งที่เราขับมาเนี่ยมันตรงไหมวะ
เออใช่หรือเปล่าวะ
มันใช่หรือเปล่ามันเริ่มตั้งข้อ
อืม สงสัยในตัวเอง
สงสัยใช่ไหม
ค่ะ
พอตั้งข้อสงสัยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสงสัยไปสงสัยมาสงสัยทุกวันตั้งคำถามและตั้งคำถามในแนวลบด้วย
ก็ใช่ใช่
มันไม่ตั้งคำถามเฮ้ยเราไปได้แน่กับตั้งคำถามเฮ้ยเราไปไม่ได้หรือเปล่า
อืม เออฉันทำไม่ได้หรอกแบบเนี้ยมันยากเกินไป
ใช่ มันยากเกินไปแล้วมันนี่มันไกลไปหรือเปล่า
อืม
ไอ้ตอนแรกก็ฟิตฟิตอยู่
ใช่ใช่
มันดูถูกเราพอดูถูกเรามืดทัดใหญ่เลย
เออเออเออ
นะแต่พอเดินมาแล้วเอ๊ะมีผีหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยมันใช่หรือเปล่า <laughs> ถูกถูก
มันเหมือนเดินสักพักไม่จะวังเวงนะและไอ้ทางข้างหน้าเนี่ยมันจะมีผีหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
กลัว นะกังวลถามว่าสิ่งเหล่านี้มีเยอะไหม
อืม เยอะเลยค่ะ
เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับมันจะต้องสร้างบ่อยๆต้องพูดกับตัวเองบ่อยๆ
อืม อืมตอกย้ำซ้ำซากเข้าไป
อย่างน้อยตอกย้ำซ้ำๆทำได้
อืม
ทำได้และทำได้สังเกตไหม มันมีงานกินเจ
ค่ะ
อย่างภูเก็ตอย่างเงี้ยน้องนิกก็เคยได้ยินข่าวแหละแต่ผมเชื่อว่าน้องนิกไม่เคยไป
อืมอืมอืม ค่ะ ไม่เคยค่ะเพราะมันแพงก็อะไร
ใช่ไหม เอามันแพงมันอะไรมันกลัวใช่ไหมน้องนิกเป็นคนที่
มันน่ากลัว
ไม่ชอบพวกนี้อยู่แล้วนะเสียวหวัดเสียวอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ หวัดเสียวรุนแรง
เอาเรื่องหนึ่งก็คือคนที่ไปกินเจเนี่ยมันเดินลุยไฟ
ค่ะ อืมใช่
เคยได้ยินใช่ไหม
ค่ะได้ยินค่ะ
ถ้ามันบอกว่าถ้าเกิด มีความมั่นใจพอมีอะไรพอเดินลุยได้เลย
อืมไม่ร้อน
แล้วผมก็เห็นมันเดินจริงๆผมไม่รู้
ร้อนไหมคะ
<laughs> ผม ยังมีแรง
ไม่ได้ไปเดิน
ผมยังมีความมั่นใจไม่พอผมมาไปเห็นแต่ผมไม่กล้าเดิน
เออ
เพราะผมบริสุทธิ์ไม่พอไงเขาก็จะพูดอย่างนี้เขาก็บอกว่าถ้าคนกินเจแล้วจิตใจบริสุทธิ์แล้วแบบไม่มีอะไรเลยนี่นะ
โอเคโอเค อืม ค่ะ
เดินลุยได้เลย
อืม
เพราะเอิญว่าผม
<laughs>
<laughs> มันเลยไม่มั่นใจว่าผมบริสุทธิ์พอหรือเปล่า
ก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่า
เห็นไหมผมไม่กล้าเพราะว่าผมไม่มั่นใจ
เออ
โอ้โหแต่คนบางคนมันเดินลุยปรึ๊ด
ค่ะ เออ
ไปได้เว้ย
ค่ะ
นี่เห็นกับตามันแปลกฉะนั้นเนี่ยก็คือความมั่นใจเนี่ย มันต้องสร้าง
อื มค่ะ
แล้วการสร้างเนี่ยมันต้องสร้างจากจิตใต้สำนึกของเรา
ๆค่ะ
สร้างอยู่ทุกวันทุกวันแต่ถามว่าคนกี่คนที่สร้างแล้วผ่านพ้น
อืม ค่ะ
ไม่งั้นก็เป็น6จุดตรวจสอบไม่ได้หรอก
ใช
เพราะนั้น่มันตรวจสอบเราว่าเราเนี่ยพร้อมไหมถ้าข้อที่ 1ได้ข้อที่2ได้
ค่ะ อือฮึ
มันข้อที่3ไม่ได้มันก็ไปไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ
ใช่ค่ะอือฮึ
ความมั่นใจเราไม่มี
ค่ะ
สุดท้ายเลยเราก็เฟลอยู่ดี
อืม
นะ
จงมั่นใจว่าคุณทำได้นะคะใส่แนวคิดที่บวกๆเข้าไปให้มากแล้วก็ตอกย้ำมันบ่อยๆเออพูดทุกวันพูดทุกวัน
ใช่ พูดทุกวัน พูดทุกวันมั่นใจมั่นใจโอเคนะ
อ๋อ
ผมก็เคยเป็นมาก่อน
<laughs> นะ
ผมไม่มั่นใจผมก็พูดทุกวันนะพูดทุกวัน
นี่ไง ค่ะ รับฟังจากผู้มีประสบการณ์นี่ผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะ
ผู้มีประสบการณ์นะครับใช่ไม่ถึงกับสำเร็จ
อ่ะจุดที่4 ค่ะเขาบอกว่าบางคนเนี่ยก็ใจร้อนอ่ะแล้วก็คิดสั้นๆว่าโอเคอยากประสบความสำเร็จแบบเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดินไปถึงแล้วก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุดที่ 4 ผมว่าหลายคนนี่นะ ได้ทุกข้อแหละ
อือหือ
น้องนิกนะ ปลูกต้นไม้ปลูกข้าวแล้วกัน
ค่ะ อ่ะ
เสร็จแล้วที่มันงอกขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราก็อยากให้มันโต
ใช่
ดึงยอดมันทุกวัน
<laughs> มันก็ตายนะสิ
ก็ใจไง
ค่ะ
ก็ใจร้อนไง
เออ
คือเร่งให้มันโตวันโตคืนโตวันโตคืน มันทุกอย่างเนี่ย ข้าวต้องมีเวลา60 วัน
ค่ะ ใช่
มันก็จะออกรวง ถูกต้องไหม
ค่ะ
ความสำเร็จ
อืม
มันต้องมีระยะเวลาให้มันใช่ไหมครับเมื่อืถึงมั่นใจแรงขับทำขั้นตอน
อ ม ค่ะ
ได้หมดแล้วมีเป้าหมายหมดแล้ว
อืม
สุดท้ายเลยเนี่ยก็ต้องให้เวลามันไง
อืม
ทีนั้นเมื่อให้เวลามันแล้วเนี่ยมันถึงเวลาหรือยังถ้าไม่ถึงเวลาคุณทำในแต่ละวันแต่ละขั้นแต่ละตอน
ค่ะ ค่ะ
จนถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะมาแต่ถามว่าคนกี่คน
อื ม
ผ่านอาจจะ1 2 3 ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
4รอไม่ได้
อืมอืม
ไม่อยากรอ
ค่ะใช่
ถูกต้องไหม
ใจร้อนอะ
ก็ซื้อหวยเลย
<laughs> นึกว่าก็รอมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละ
ใช่ก็คือไม่เอาละเอาไปเอาหวยดีกว่านะพรุ่งนี้เผื่อจะถูกแล้วมันจะไปได้เลย
เออ เออ ค่ะแล้ว
ก็คือไม่รอ
แล้วเดี๋ยวนี้คนเราความอดทนต่ำเลยนะคะอาจารย์คะ
ก็ผมเห็นน้องนิกเมื่อก่อนเนี่ย 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยน้องนิกเปิดคอมเนี่ยเปิดเน็ตรอก็เห็นยังรอได้อยู่
ค่ะ อืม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 
แต่วันก่อนนี่เห็นเปิดแล้วปุ๊บพอมันช้าหน่อยหงุดหงิดแล้ว
จึงถูกค่ะ
เห็นไหมเริ่มหงุดหงิดทั้งที่มันเร็วกว่าเมื่อก่อนต้องเยอะ
<laughs> ใช่ ใช่
ความปัจจุบันเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยพอหลังจากที่เราใช้คอมพิวเตอร์
อืม
เราเริ่ม shortcut เป็น
งั้นแปลว่าเราไม่ต้องใช้เหรอคะอาจารย์คะ
มันไม่ต้องใช้มันใช้บางเรื่องเนี่ยมันบนปลูกข้าวแหละ
อืม อืม <chuckles>
มันต้องรอ <laughs> ใช่ไหมครับมันไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์นะ
อ๋อโอเค
ความสำเร็จเหมือนกัน
อื
โอ้โห
ม
น้องนิกอาจจะไม่ค่อยดูหนังจีน
ค่ะ
หนังจีนกำลังภายในเนี่ยหนังจีนสมัยก่อนเห็นไหมพวกจะต้องขึ้นเขาบูตึงต้องขึ้นเขานู่นเขาเนี่ย
ค่ะ เออเออเออ ค่ะ
ต้องหาบน้ำต้องนี่ต้องลำบากต้องอะไรถึงจะลงเขามาถึงจะประสบความสำเร็จถึงจะเป็นเจ้ายุทธภพ
อืมอืม ค่ะ อืม
ถึงจะเป็นอะไรได้ใช่ไหม
ค่ะ
เขาบอกว่าอย่างเงี้ยมันเหมือนกันอย่างนี้ มันมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เขาบอกว่า กินถั่วเม็ดเดียวเนี่ย
อือฮึ
มันเป็นเซียนไม่ได้หรอก นอกจากตดเหม็น
ค่ะ
คืออะไร
ค่ะ
หลายคนก็คิดว่า กินถั่วก็คือ เหมือนกับเรากินเจใช่ไหม
อ่าฮะ
ทุกคนคิดว่ากินถั่วก็คือกินเจ
อืมอืมไม่ใช่เนื้อสัตว์นี่
ใช่ไหมกินเจไม่ใช่เนื้อสัตว์แล้วก็จะขึ้นสวรรค์
ค่ะ ค่ะ
คนจะกินเป็น คนจะขึ้นสวรรค์ได้กินต้องกินเจมาทั้งชีวิต
อือหือ
ไม่ใช่กินถั่วแค่เม็ดสองเม็ดแล้วเราจะไปเป็นเซียน
อ๋อโอเค
เป็นขึ้นสวรรค์ได้
ค่ะค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดว่าวันนี้กินถั่วปุ๊บ
อ่าฮะเป็นเซียนแล้ว
เป็นเซียนแล้ววันนี้ฉันกินเจแล้วก็มีสิ่งเดียวกินถั่วเม็ดเดียว เป็นเซียนไม่ได้
คุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหม
ใช่ไหม
ถ้าวันนี้จะเป็นเซียนนะ
ต้องกินเจทั้งชีวิต
เอานึกว่าต้องตด
ไม่ใช่ ฉะนั้นเนี่ยเราจึงไม่ใจร้อนไม่ได้
ค่ะ อื
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นใจร้อนเนี่ยก็คือคุณต้องทำอะไรก่อนหน้านั้น
ม ค่ะ
มาดีแล้วยัง
ต้องสั่งสมมา
สั่งสมมาไม่ใช่ว่าโอ้ยทำมาเท่านี้แล้วฉันทำแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ฉันดีแล้วฉันไปแล้ว
อืมอืม
ก็เหมือนผมเปรียบเทียบนั่นแหละนะ
ค่ะหรือแม้ว่าวันนี้เนี่ยคุณจะมีเป้าหมายในชีวิตนะคะต่อไปในอนาคตเนี่ยการที่คุณจะไปถึงเป้าหมายนั้นอ่ะมันต้องค่อยเป็นค่อยไปตาม step ไม่ใช่ว่าคุณคิดได้พรุ่งนี้เนี่ยโอ้โหประสบความสำเร็จแล้วก็จะเป็นแบบนั้นเลยมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ข้อ5ค่ะจุดตรวจสอบเขาบอกว่าเรากลัวและคิดมากเกินไป
ครับ สังเกตได้ง่ายๆน้องนิกนะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่า เดินไปเนี่ย
ค่ะ
ไปเนี่ย ไปทางเนี่ยแล้วปรากฏว่าเขา บอกไม่ได้บอกอะไรน้องนิกน้องนิกก็เดินไปถึงบ้านเรียบร้อยแล้วปุ๊บเขาถึงบอกน้องนิกว่าที่เดินมามีป่าช้านะ
ค่ะ อืม โอ้
เดินผ่านมาแล้ว
โอ้
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าน้องนิก
ค่ะ
ที่เดินไปนี่มีป่าช้านะน้องนิกไม่ไปนะ
เออไม่ไหว
แต่ถ้าไม่รู้
ก็ไปปกติไม่ใช่
ก็ไปก่อนนะไปก่อนแต่เขามาบอกทีหลัง
อ่า
อ๋อก็ผ่านมาแล้วไม่มีอะไร
เออเออไม่
คนที่กลัวส่วนใหญ่รู้มากไป
เหรอคะ
คุณสังเกตไหม คนที่จบสูงสูงเรียนสูงมาเนี่ยนี่ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ค่ะ อืมอืม
ส่วนใหญ่ ผู้เป็นผู้ประกอบการไม่ได้
อื
ส่วนใหญ่นะคุณสังเกตดูดีๆ
ม ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมรู้มาก
อื
รู้ลึก
ม ค่ะ
และรู้จริงด้วย
<laughs> เอ๊ะรู้จริงนี่มันก็น่าจะดีไหมคะ
นั่นแหละโอ้รู้จริงอ้าว ป่าช้า ผีดุโอ้โหน่ากลัวมาก
อ๋อ โอเค เออเอองั้นไม่ไปดีกว่าไม่เอา
แม่นาคโอ้โหผีตายโหงอีก
ว้าย
รู้ไปหมดเลยเนี่ยถามว่ากล้าเดินไหม
ค่ะ อืมอืม
ไม่กล้าเดินแน่นอนนะครับให้ยังไงก็ไม่ไปใช่ไหมเพราะรู้เลอะรู้ว่าแต่บางครั้งในชีวิตคนเราเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มีอยู่อย่างหนึ่งนะวันนั้นน่ะที่พอดีผมก็คุยกับน้องมุกว่าน้องมุกลูกผมอะก็คุยไปคุยมาก็คุยบอกเนี่ยเราถ้าเราอย่างนี้นะบอกกับคนอย่างนี้ให้คนเข้าใจนะเราน่าจะทำสารคดีทำอย่างนี้ทำให้คนเข้าใจปรากฏว่าน้องมุกพูดอยู่คำหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
ชีวิตถ้าเรารู้ไปหมดทุกอย่าง
อืม
ชีวิตจะมีความหมายเหรอ
อืม
เรารู้ไปหมดแล้วอะเอาอย่างนี้นะน้องนิกนะ
อือหือ ค่ะ
น้องนิกเนี่ย ดูฟุตบอล
ค่ะ
ดูกีฬาอยู่
ค่ะ
ปรากฏว่ารู้ผลแพ้ชนะแล้ว
อืมมันก็ไม่สนุกสิคะ
เชียร์ได้ยังไงก็ไม่ก็รู้อยู่แล้วว่าใครชนะไม่ต้องเชียร์แล้วจริงป่ะก็รู้อยู่แล้วคนชนะ
อืม ใช่ ค่ะ
ชีวิตก็เหมือนกัน บางครั้งเนี่ยที่ไปเราไม่รู้บ้าง
อืม
บางครั้งเนี่ยนะครับ
มันก็ท้าทายดีนะ
เอาแน่นอนคือเรารู้แล้วเนี่ยผลมันเป็นยังไงบางครั้งเนี่ยก็ต้องล้มบ้างลุกบ้างผิดหวังบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้ไม่มากเราก็จะเดินไปบางครั้งเราผ่านมาแล้วโอ้เราผ่านมาได้ไงเนี่ย
<chuckles> ค่ะ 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 อืมอืม
เหมือนกับผ่านป่าช้ามาแหละ
ค่ะ
ก็ลดลงอย่าไปรู้เยอะไป
อื
โอเคนะ
มโอเคค่ะนี่คือ5ข้อนะคะส่วนข้อสุดท้ายค่ะเขาบอกว่าชอบโทษคนอื่น
ข้อแล้วสุดท้าย นั่นประจำอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> อันนั้นมันเป็น ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของมนุษย์เลยทีเดียว
เออนะ
มีใครโทษตัวเองเรา ถูกต้องไหม
ก็เออ
เอาล่าสุดไม่ต้องมากหรอกนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเป็นใครก็แล้วแต่ที่เราจะเจอมันนะไปเสียบปลั๊กดูไม่ได้
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อืมอืม
โทษไว้ก่อนแล้ว ว่าอันนั้นนี่นั่นใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
คนชอบโทษคนอื่น เป็นเรื่องปกติ
อืม ค่ะ
เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นยังไง
อืม
ทีนี้การที่จะลดการโทษคนอื่นเนี่ยทำยังไงทีนี้มันมีสองประเภทนะต้องระวัง
ค่ะ ค่ะ
คนโทษตัวเองฆ่าตัวตาย
อ๋อใช่น้อยเนื้อต่ำใจ
จริงไหม
อืม
คนโทษคนอื่นไอ้พวกนี้ไม่ค่อยฆ่าตัวตาย
ทำให้คนอื่นลำบาก
แต่ว่าคุณคือไม่รู้ว่าคนโทษไปก่อนใช่ไหม
เออ
ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีนะไอ้ไม่ใช่ว่าไม่โทษคนอื่นเลยก็ไม่ดี หรือโทษตัวเองก็ไม่ดี
อ๋อ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยไอ้การที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็ต้อง balance ชั่งให้ดีอะไรที่เราต้องโทษคนอื่นอะไรต้องโทษตัวเอง
อืม ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเหตุเป็นผล
อืม
แต่การตั้งเป้าหมายจากอะไรทั้งหมดทั้ง5-6ข้อนี่แหละ
อืม
วันนั้นท้ายที่สุดเลยเนี่ยก็คือการจะโทษใครก็แล้วแต่ ลองดูซิว่าเราเนี่ยทำเรื่องทุกเรื่องมาเนี่ยถูกต้องไหม
ค่ะ
การที่เราจะไม่โทษคนอื่นเราจะรู้ตัวเองได้ยังไงว่าเราทำถูกหรือทำผิด
อืม
มีเรื่องสุดท้ายที่เราจะบอกในข้อที่6อ่านหนังสือเป็นเนี่ยน้องนิกว่าสำคัญไหม
ค่ะ ค่ะ
สำคัญนะเขาบอกอ่านคนอื่นเป็นเนี่ยอ่านสถานการณ์เป็นเนี่ย
ค่ะ อืม
สำคัญไหมอ่านสถานการณ์โดยรอบบ้านสำคัญไหม
โอ้ มากมากค่ะ
สำคัญกว่าอ่านหนังสืออีกนะ
ค่ะ ใช่
สำคัญกว่า
อือฮึ
อ่านคนอื่นเป็นเนี่ย
โอ้โห
สำคัญไหม
ยอดคนเลยนะคะค่ะ
ยอดคนสำคัญยิ่ง
ค่ะ
อ่านตัวเองเป็น
อือหืออันนี้ก็
สำคัญที่สุด
ไม่รู้จะเปรียบเทียบอะไรแล้ว แต่เอาเป็นว่าสำคัญที่สุดแล้วกันนะคะ
ใช่ ใช่
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมลองไปเช็คดูนะคะว่าการที่คุณจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะที่เราบอกว่าเราพยายามที่จะทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรายังแบบเอ้ยเรายังต้องเบรกตัวเองตลอดเวลาไม่ว่าจะด้วยแบบปัจจัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะไม่ถึงที่หมายสักที
ครับ ใช่
มันก็จะไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะเป็นมุมมองดีๆค่ะจากอาจารย์สมพรนะคะ
ครับ ใช่ ใช่
ไม่มีถูกไม่มีผิดขอย้ำตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเอาไปต่อยอดเอาไปคิดเองแล้วก็ปรับใช้ในชีวิตของตัวเองค่ะ
ใช่ ครับ ใช่ ครับ
วันนี้ satanswer ขอบคุณอาจารย์นะคะที่มาร่วมพูดคุยกันขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะครั้งหน้านะคะนิกจะมาคุยกับอาจารย์ในมุมมองไหนประเด็นอะไรต้องติดตามวันนี้นิกลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เขาบอกว่า กินถั่วเม็ดเดียวเนี่ย มันเป็นเซียนไม่ได้หรอก นอกจากตดเหม็น <laughs> ความหมายคืออะไร
โอ้โห
ความหมายคืออะไรเดี๋ยวน้องนิกฟังนะมันมีคนคนหนึ่ง
หนูขอกำกันนะ หนูยังไม่รู้ความหมายแล้วแต่หนูขำ ค่ะ
<laughs>